อือ
กรณีนี้ฉีกตัวทนายได้ไหมครับ
อือ โอ้โอ้โอ้
เอาไป
มานี่
ไปลุยมึงเอาไป
กูไม่ได้ลุยกูไม่ได้ กู
มาหยิบไปแล้ว
กูพันโลงไอ้ กูพันโลงไอ้สัส
น้ำผลไม้สู้ซ่า
ไอ้นัทเป็นเชฟ
พี่นัทจ่าดิ ก็มันเหนื่อยว่ะไอ้จริงๆควรกูควรเป็นเชฟไม่ใช่เหรอวะเอ้ยแต่มันก็เป็นเชฟในชีวิตจริงด้วยไม่ได้แหละ
นี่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 
ไม่ตอบเลย
นี่นี่
อย่าพี่อย่า
เฮียนวมนี่นวมนี่
อย่า
เดี๋ยวเขาตายขึ้นมาทำไงพี่
อย่า ทั้งหมดนี้
อือ อือ เอาคอมา
เอาก้อนก้อน มิดก้อนอยู่ไหนก้อนอยู่ไหน
กูถือหมัดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เรียกฮ่องเต้ ฮ่องเต้เสด็จแล้ว
ห้องเต้จะเสร็จแล้ว
ฮะฮะ
วัด ไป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  พาไปที่โต๊ะ
ไอ้เหี้ยก็มันก็ไอ้เหี้ยไอ้เท้าไอ้บอลเบียร์ทาวเวิร์นเราไม่เล่นนั้นกันไม่นั่นดีกว่าเหรอวะ
เออมันจะไม่เล่นอะไรกันวะ
ไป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 
เออจริงอันนั้นดีกว่าดีดูดีกว่าเยอะนะเล่นได้เป็น10อ่ะ
เออ เล่นได้8 คนเลยอ่ะอันนี้อะไรก็ไม่รู้
เออ ลองดูกัน แต่ระบบมันเยอะกว่าไง
น้ำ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 
น้ำ
มาแล้วหนึ่ง
เราจะมีโต๊ะเดียวจริงเหรอวะ
โต๊ะเดียวก่อนไงวันแรก
มันให้มาโต๊ะเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ยมันอ้วกไอ้เหี้ยมันอ้วกมันอ้วก
อ้วก
เอ้ยเอ้ย
ตายก็เองเองอี เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นกู
ไอ้เหี้ย ตกมกว่ะ มึงอ้วกแล้วมึงยังจะกินอีกเหรอ โอ้
โลกนี้มัน
ปล่อยไงวะ
อย่าต่อย ไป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 
มึงเห็นหมัดกูไหมฮะเห็นหมัดกูไหมไอ้เหี้ยอ้วกอีกต่อยแน่ไอ้เหี้ย
ชักมัดสมา
เอาน้ำเพิ่ม
วัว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  วัวสาม
เหี้ยแล้วเต็มเลยเนี่ย
เอาด่ากูวัวล้าเอาแย่แม้มาหนองมา
มันใจเย็นดิ กูมาถึงลูกค้าย
โอ้ยสี่คนสี่คน
รอก่อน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 
โอ้มึงโอ้แก้วเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงแดก
ไม่
เออแก้เดียวพอแก้เดียวพอแก้เดียวพอไม่พอไม่พอซ่อมทีซ่อมทีน้อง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 ไอ้
กู พี่
อ้วกไอ้เจ้า
อ้วกอ้วกอ้วก
ไอ้อ้วก
เอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
VIP VIP VIP
ที่กรองน้ำกูพังที่กรองน้ำกูพังไอ้เหี้ยซ่อมทีซ่อมที
ไอ้
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่มา
ไอ้แม่ซ่อม ไอ้แม่ไป ซ่อม
ออเดอร์สุดท้ายแล้วออเดอร์สุดท้ายแล้วปลอดภัยแล้ว
เร็วเร็วเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ
ซื้อโต๊ะเพิ่มด่วนเลยไอ้เหี้ย
มันควรจะไปอย่างนั้นจุด แล้วลื่นอ้วกไปด้วย
เอ้ยพี่นัททำไมพี่นัททำไม
เอ้า
ทำไมเราไม่เล่นบอลเบียนไว้อ่ะบอลเบียนนั่นหาไป
แล้วความตลกคืออะไรรู้ไหม ไอ้เหี้ยเลือดอ้วกได้ด้วย
บอลเบียนมันมีเลือดโอ้มันบินมันทุบเลยอ่ะไอ้ที่มันตุ้มตุ้มตุ้มเลยอ่ะ
ลื่นหนีลื่นหัวทิ่มอ่ะ
ไอ้นั่นมันแค่อ้วกไอ้ที่นี่มันอ้วกไอ้ท็อปไอ้มันตุ้มตุ้มตุ้มเลยไอ้เหี้ย
เลื่อนหมดละอ่ะ ไม่มีเหี้ยแล้วอ่ะเอาไปคืนถัดไป
แล้วใครติดหนี้กยศฮอกวอตส์บ้างวะ
กู
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ค้อนกูอยู่ไหนแล้ว เอาค้อนกูไปที
ไปตั้งค่าแป๊บนึง
มันมีเคาน์เตอร์นี่
มึงเหี้ยโต๊ะเล็กว่ะ อ่ะ สำหรับลูกค้าที่เป็น introvert ครับ
นี่มึงเอาแก้ววางไว้ที่เคาน์เตอร์นี่
เสียงช็อตช็อตกูด้วยไหมช็อตไอ้ ลูกชาย introvert แต่นี่คืออะไรที่ตั้งของเหรอ
ไอเออใช่
แม่งฉายานักไล่แขกกับตามแขกไอ้
ปกติไอ้เหี้ยถ้าเกมนู้นกูเป็นพ่อครัวไอ้ที่ ปกติกับทุกเกมหรอกกูเป็นพ่อครัวไอ้บาสแม่งมีบทที่อะไรบ้างกูไม่รู้นะแต่ต่อยมันบาสโอ้ยเหี้ยพี่
เอาเฮ้ย
พี่หมายไปเลย
เร็ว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 ลูกค้า
มีคนรับลูก ไอ้เหี้ยเกือบตาย
นี่ไงเกมสารมิตรภาพไอ้เหี้ย
กูถือค้อนรอแล้วตอนเนี้ย
ไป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 
เอาเฮ้ยลูกค้ากู
ตัว
แล้วพี่จะปามาทำไม ไอ้พันโลงอ่ะพันโลงมึงก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟเลยดิ
กูขี้เกียจเอง
อือ
เอา
กูเป็นเด็กเสิร์ฟไอ้เหี้ยโอ้ย สาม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 
มันอ้วกแล้วมันอ้วกแล้ว
โอ้ยเหี้ยอ้วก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 
เฮ้ย
โอ้ยอ้วกคุย อ้วกคุย
อย่า
วัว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  เคลียร์ introvert introvert
โอ้ยตัวเหมือน
ลูกค้า introvert
introvert อีกแล้ว
โอ้โหอีเหี้ย introvert แดกเยอะวะ
โอ้ยนี่ไง VIP มาแล้วไอ้อ้วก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 
พีวีพี ไอ้ เวีย
อย่ามาขอร้านเขาสิ
ต่อยต่อยมาต่อยมา
อือ
เอามึงต่อยกูมึงต่อยกู
อือ เฮ้ย
มันกดต่อยตรงไหนวะ
กด control
Control control โอ้โหสามคนพอ
โดนเหรอ เอาอย่างนี้เหรอ เอาสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
กลัวไม่ค่อยอ้วก
หัวขี้ดิ เอาเฮ้ย
แล้วมันจะต่อย ไอ้ไม่ต่อย
<chuckles>
กูน้อย
เดี๋ยวกูเปลี่ยน setting ก่อนไอ้เหี้ย กูควรเปลี่ยน setting
ไปเล่นไอ้เหี้ยคนแค้นู้นไปไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวเล่นคนแค่เหรอไปคนแค่ก็ได้ไป
ไอ้โอ๊ตไปเล่นคนแค้ไปพี่ กูไม่ไหว
อันนี้ไม่ผ่านใช่ไหม <chuckles>
กูอยากสานพันธไมตรีกับน้องกับพี่กู